สวัสดีค่ะ พบกับครูพิมพ์อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ คลิปที่แล้วคุณครูให้เราทำการบ้านใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเฉลยกันค่ะ เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสี่ ค่ะ แปลงการแยกตัวประกอบของจำนวนนับโดยใช้วิธีการหารค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ หนูต้องเอาแม่สูตรคูณขึ้นมาดูประกอบด้วยนะคะลูก อ่ะ ข้อที่หนึ่ง การแยกตัวประกอบของ ยี่สิบ โดยใช้วิธีการหาร มีอะไรบ้างคะ ที่หาร ยี่สิบ ลงตัว ตั้งหารสั้นค่ะ อะไรคะที่หาร ยี่สิบ แล้วลงตัว สอง ค่ะ เอาสองมาหาร สองคูณสิบ เป็น ยี่สิบ มีอะไรอีกไหมคะ เอาสองเหมือนเดิมค่ะ สอง คูณห้า เป็นสิบ ไม่สามารถหารได้อีกแล้วค่ะ ตอบเลยค่ะ ดังนั้นค่ะ การแยกตัวประกอบของ ยี่สิบ จะมีอะไรบ้าง เวลาเขียนดังนั้นนะคะ ให้เราเอาจำนวนที่น้อยขึ้นก่อน แล้วก็เรียงไปหาจำนวนที่มากนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบ ตัวประกอบของ ยี่สิบ จะมี สอง คูณ สอง คูณ ห้า ค่ะ เราไปดูข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ การแยกตัวประกอบของ สี่สิบแปด โดยใช้วิธีการหาร มีอะไรบ้างคะที่หาร สี่สิบแปด แล้วลงตัวเอาแม่สี่มาหารค่ะ สี่อะไรได้ สี่สิบแปด สี่คูณสิบสอง เป็น สี่สิบแปด สิบสอง ตรงนี้หารได้อีกไหมคะ หารได้อีก หนูก็เขียนเครื่องหมายหารอีกค่ะ เอาหกค่ะ หกอะไรได้ สิบสอง หก สอง เป็น สิบสอง หมดแล้วนะคะ ตอบเลยค่ะ เวลาตอบให้เอาตรงนี้นะคะมาตอบ ดังนั้นค่ะตัวประกอบของ สี่สิบแปด นะคะ จะมี สอง คูณ สี่ คูณ หก เราไปดูข้อที่สามกันเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ การหาตัวประกอบของ ห้าสิบหก โดยวิธีการหารค่ะ มีอะไรบ้าง หาร ห้าสิบหก แล้วลงตัว เอาแม่สองค่ะ สอง ยี่สิบแปด จะได้ห้าสิบหกนะคะ หารได้อีกไหมคะ หารได้อีก เอาแม่สี่นะคะ มาหารต่อ สี่อะไรได้ยี่สิบแปด สี่เจ็ดเป็นยี่สิบแปด หมดแล้วไม่สามารถหารต่อได้หนูตอบเลยค่ะ ดังนั้นค่ะ ตัวประกอบทั้งหมดของ ห้าสิบหก นะคะ จะมี สอง คูณ สี่ คูณ เจ็ด ค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ แยกตัวประกอบของ หกสิบสาม โดยวิธีการหารนะคะ มีอะไรหาร หกสิบสาม แล้วลงตัวบ้างคะ เอาเจ็ดค่ะ เจ็ด เก้า ค่ะ เป็น หกสิบสาม เราสามารถหารเก้าได้อีก เขียนอีกเลยค่ะ อะไรคะ หารเก้าแล้วลงตัว ดูแม่สามค่ะ สาม สาม เป็นเก้านะคะ ตอบเลยค่ะ เวลาตอบให้เอาตรงนี้มาตอบนะคะ ดังนั้นค่ะ ตัวประกอบของ หกสิบสาม จะมี สาม คูณ สาม คูณ เจ็ด นะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ตัวประกอบของ เจ็ดสิบห้า จะมีอะไรบ้างคะ โดยวิธีการหาร มีอะไรหาร เจ็ดสิบห้า ลงตัวบ้าง เอาแม่ห้ามาหารนะคะ ห้าอะไรได้ เจ็ดสิบห้า คะ ห้าคูณสิบห้า ค่ะ เป็น เจ็ดสิบห้า สิบห้า ตัวนี้สามารถหารได้อีก เอาแม่ห้ามาหารเหมือนเดิมค่ะ ห้าอะไรได้ สิบห้า คะ ห้าคูณสาม เป็น สิบห้า ค่ะ ไม่สามารถหาอีกได้แล้วก็ตอบเลยค่ะ ดังนั้นค่ะ เจ็ดสิบห้า นะคะ จะมีตัวประกอบทั้งหมด สาม ตัวก็คือ สาม คูณ ห้า คูณ ห้า เราไปดูข้อที่หกกันเลยค่ะ ข้อที่หกนะคะ หาตัวประกอบของ หนึ่งร้อยสอง โดยวิธีการหารค่ะ มีอะไรหาร หนึ่งร้อยสอง แล้วลงตัวบ้างคะ เอาแม่ สิบเจ็ด มาหารนะคะ สิบเจ็ด อะไรได้ หนึ่งร้อยสอง สิบเจ็ด หก ค่ะ หก ตัวนี้สามารถหารได้อีกค่ะ เอาอะไรดี เอาสามละกัน สามอะไรถึงจะเป็นหก สาม สอง เป็นหก สองตัวนี้ไม่สามารถหาอีกได้ ก็ตอบเลยค่ะ ดังนั้นค่ะ หนึ่งร้อยสอง จะมีตัวประกอบทั้งหมด สาม ตัวก็คือ สอง คูณ สาม คูณ สิบเจ็ด ค่ะ คำตอบนะคะ หนูสามารถทำได้หลากหลายเลยค่ะ แต่ว่าหนูห้ามใช้แม่หนึ่งในการหาตัวประกอบนะคะ เรามาดูข้อที่เจ็ดกันเลยค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ แยกตัวประกอบของ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด โดยวิธีการหาร มีอะไรหาร หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วลงตัวบ้าง เอาแม่เจ็ดค่ะ เจ็ดอะไรได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คะ เจ็ดคูณยี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้สามารถแยกได้อีก เราก็หาไปเลยค่ะ อะไรหาร ยี่สิบเอ็ด แล้วลงตัวมีไหมคะ เอาแม่เจ็ดเหมือนเดิมค่ะ เจ็ด สาม เป็น ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สามตัวนี้ไม่สามารถหาอีกได้ก็ตอบเลยค่ะ ดังนั้นค่ะ ตัวประกอบทั้งหมดของ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ จะมีอยู่ สาม จำนวนก็คือ สาม คูณ เจ็ด คูณ เจ็ด ค่ะ เราไปดูข้อที่แปดกันเลยค่ะ ข้อที่แปดนะคะ การหาตัวประกอบของ หนึ่งร้อยห้าสิบหก มีอะไรบ้างคะที่หา หนึ่งร้อยห้าสิบหก แล้วลงตัว หนูดูที่แม่ สิบสาม ค่ะ สิบสาม อะไรแล้วได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก คะ สิบสาม คูณ สิบสอง ค่ะ สิบสอง ตัวนี้สามารถหาอีกได้หนูก็หาต่อเลยค่ะ หารลงมาอีก สิบสอง อะไร อะไรหาร สิบสอง ลงตัวบ้าง ครูจะเอาแม่หกค่ะ หก คูณ สอง เป็น สิบสอง หมดแล้วตอบเลยค่ะ ดังนั้นค่ะ ตัวประกอบทั้งหมดของ หนึ่งร้อยห้าสิบหก จะมีอยู่ สาม จำนวนนะคะ ก็คือ สอง คูณ หก คูณ สิบสาม ค่ะ การบ้านค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ สิบห้า ค่ะ หนูลองทำดูนะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ